ลำดับเป็นตัวเลขที่มีแบบแผน ชัดเจนแต่พอเขียนไปเขียนมาแบบแผนก็แยกย่อยไปตามมันสมองของนักคิด ส่วนอนุกรมมันก็ก็จะยากกว่าลำดับเพราะว่ามันเอาลำดับมาบวกกันไปเรื่อยๆมันก็เลยยากกว่า แล้วมันก็ชอบถามว่าหาได้ยังไงหายังไงหายังไงเราก็มาดูกติกาของมันต่อไป ดูข้อที่ค้างวันนั้นนะฮะข้อสิบสอง ในลำดับ เปลี่ยนจากลำดับเลขาเป็นเลขคณิตนะครับ ในลำดับเลขคณิต ถ้าผลบวกห้าพจน์แรก เอส ห้า นะห้า ห้าส่วนสอง สอง เอ หนึ่งบวกด้วย ห้าลบหนึ่งด็อก เท่ากับสิบแปด ในลำดับเลขานี้ถ้าผลบวกห้าพจน์แรกเปลี่ยนจากเลขาเป็นเลขนะครับแล้วเท่ากับสิบแปด และผลบวกสิบพจน์แรก และผลบวกสิบพจน์แรกก็คือสิบส่วนสอง สอง เอ หนึ่งบวกด้วยสิบลบหนึ่งด็อก เท่ากับสามสิบเอ็ด จงหา เอ เจ็ดสิบหก มันก็คือ เอ หนึ่งบวกด้วยเจ็ดสิบห้าด็อก ให้หาตัวนี้ เพราะนั้นเราลองงัดแล้วเลขคณิตมันไม่ได้ เอ้ยโทษทีเราลองเลเลขาตามที่โจทย์แล้วไม่ได้ จะลองเลขคณิตดู จากสมการที่หนึ่งตรงนี้เป็นห้า สองตัดนะครับเอาห้าคูณเข้าเป็น ห้า เอ หนึ่ง สองตัดเอาห้าคูณเข้า สองตัดสี่เหลือสอง ห้าคูณเข้าเป็นสิบ สิบด็อก เท่ากับสิบแปดเป็นสมการที่หนึ่ง ตรงนี้เอาสองตัดเช่นกันได้ห้า ห้าเป็นสิบ เอ หนึ่ง บวกด้วย ห้า เก้า สี่ สิบห้าด็อก เท่ากับ ถูกไหมสองตัดห้า สองเป็นสิบ สองตัด ห้า เก้า สิบห้าด็อกเท่ากับสามสิบเอ็ดสมการที่สอง เอาสองคูณสิบ เอ หนึ่งบวกด้วยยี่สิบด็อก เท่ากับสามสิบหกเป็นสมการที่สาม เอาสมการที่สองตั้งลบสมการที่สาม เหลือยี่สิบห้าด็อก ยี่สิบห้าด็อกเหลือลบห้า ยี่สิบห้าล็อกลบห้าด็อกก็คือลบหนึ่งส่วนห้า ด็อกเป็นลบหนึ่งส่วนห้าแทนกลับในสมการ ห้า เอ หนึ่ง บวกด้วย เท่ากับลบห้าตัดลบสองลบสองเป็น ยี่สิบ เอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง เท่ากับสี่ ส่วนห้าตัดลบสองเป็นยี่สิบได้ เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ เจ็ดสิบหก เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือสี่ บวกด้วยเจ็ดสิบห้าด็อกด็อกก็คือลบ หนึ่งส่วนห้า เท่ากับห้าตัด ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ติดลบเท่ากับลบสิบเอ็ด มันถึงจะมีคำตอบ อีก มีมีข้อไหนที่ข้ามมาอีกไหม ข้อสิบสามทำแล้วใช่ไหม สิบสาม สิบสี่พี่บอกเฉลยนะสิบสี่ ข้อสิบห้าทำยังครับ ยังเนาะสิบห้ายังใช่ไหม ข้อสิบห้านะครับ <coughs> ในลำดับเลขา เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าผลบวก ของพจน์ที่สามและพจน์ที่เจ็ดเป็น พจน์ที่สามบวกพจน์ที่เจ็ดเป็น สิบสาม และผลบวกสิบสามพจน์แรกเป็น S สิบสามพจน์แรก เป็น A หนึ่ง R กำลังสิบสามลบหนึ่ง หารด้วย R ลบหนึ่ง หารด้วย R ลบหนึ่ง เท่ากับสิบ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ ให้หาพจน์ที่สี่
เกิดมาก็เป็นคนหนึ่ง เมื่อก่อนก็เคยเป็นหนึ่ง ซึ่งไม่เคยสนใจ ใครอยากจะว่าไร ไม่รู้ไม่ดู ไม่แคร์ อย่างเธอก็เป็นคนหนึ่ง ซึ่งมีหัวใจ แน่วแน่ ตั้งแต่เราคบกันก็เปลี่ยนผันแปรมันคล้ายมีความอ่อนแอในใจ อ่อนแอเพราะรักเธอมากกว่า กว่าใครจะเข้าใจ หวาดกลัวสักครั้งที่เธอขัดใจ จะมานี้ไป ก็เลยต้องยอม
เอสาม เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองบวก เอ หนึ่ง อาร์ กำลังหก เท่ากับสิบสาม เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสอง เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองดึงออกมาก็เหลือหนึ่ง บวก r กำลังสี่ r กำลังสี่ถ้าเราใช้ผลต่างไปตัดมันจะมีผลอะไรไหม เท่ากับสิบสาม ตรงนี้ถ้ามองเป็นผลต่างกำลังสาม มันก็ไม่ได้ตัดเป็น r กำลังสิบสอง ถ้าเราลองมองเป็นเลขคณิตดูนะครับ เพราะว่าลองเปลี่ยนโจทย์ดู สิบห้า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n <coughs> เอ เท่ากับ เอ หนึ่ง n ลบหนึ่ง ด็อก เราเปลี่ยนเป็นเลขคณิตดู เอ สาม บวก เอ เจ็ด เท่ากับสิบสาม เอส สิบสาม เท่ากับ สิบสาม ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย สิบสอง ด็อก เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ S สิบสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น เอ หนึ่ง บวกด้วยสอง ด็อก บวกด้วย เอ เจ็ด คือ เอ หนึ่ง บวกด้วยหก ด็อก เท่ากับสิบสาม สอง เอ หนึ่ง บวกด้วยแปด ด็อก สอง เอ หนึ่ง เท่ากับสิบสาม เงื่อนไขแรกอันนี้สองตัดเหลือสิบสาม เอ หนึ่ง บวกด้วยสองตัดเป็นหก หก สามเป็นเจ็ดสิบแปด ด็อก เท่ากับหนึ่งร้อยสี่ สองตัดหก หก สามสิบแปด เจ็ดสิบแปด สมการที่หนึ่ง สมการที่สอง เอาตัวนี้คูณแล้วกัน เอาสิบสามคูณเป็นยี่สิบหก สิบสามคูณสามแปด ยี่สิบสี่ สิบสามคูณนะครับ สิบสามคูณ สิบสามคูณแปด ยี่สิบสี่ สิบสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ สาม แปด เป็นร้อยสี่ ด็อก สิบสาม เป็นร้อยหกสิบเก้า เอาสองคูณเป็นยี่สิบหก เอ หนึ่ง เอาสองคูณเป็นสิบหก เป็นร้อยห้าสิบหก ด็อก เอาสองคูณเป็นสองร้อยแปด เป็นสมการที่สอง จับสองตั้งลบสมการที่หนึ่ง ตัวนี้ลบ ตัวนี้ลบ เหลือห้าสิบสอง ด็อก ตัวนี้ลบตรงนี้ห้าสิบสอง ด็อก <coughs> ตรงนี้ลบเหลือเก้า เก้าเหลือเก้าเหลือสาม สามสิบเก้า เพราะนั้นด็อกเท่ากับสามสิบเก้าส่วน ห้าสิบสอง สามตัดเหลือสิบสาม สามตัด สามตัดเหลือ ไม่ได้ สามสิบเก้า ตัดด้วยห้าสิบสองเหมือนเดิม นี่คือด็อก ได้ด็อกแทนกลับไปหา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง แทนที่สมการไหนง่าย แทนที่สมการนี้ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วยแปด ด็อก ด็อกก็คือสามสิบเก้าส่วนห้าสิบสอง เท่ากับสิบสาม เท่ากับสิบสาม สี่ตัดได้ สอง เอ หนึ่ง เท่ากับสิบสาม เอาสี่ตัดเหลือสองเป็นเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด สี่ตัดสี่หนึ่งเป็นสี่ สี่หนึ่งสี่สี่สามสิบสองวัน เอ หนึ่ง เท่ากับสิบสามเป็นร้อยหกสิบเก้าลบเจ็ดสิบแปด หารด้วยยี่สิบหก เอ หนึ่ง เท่ากับ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เจ็ดลบเหลือเก้า สิบเอ็ดส่วนยี่สิบหก เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหา เอ สี่ เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง บวกด้วย สามด็อก เอ หนึ่ง เราได้ เก้าสิบเอ็ดส่วนยี่สิบหก บวก สาม ด็อก ด็อกคือ สามสิบเก้าส่วนห้าสิบสอง สองคูณสองเก้าสิบแปดบวกด้วย สาม หนึ่งเป็นสามเป็นร้อยสาม เก้ายี่สิบเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดส่วนด้วยห้าสิบสอง ตรงนี้เป็นเก้า เป็นเก้าเป็นเก้า เป็นสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าเป็นสามยี่สิบ ห้าสิบสอง ไม่มีไม่มีช้อย ไม่มีช้อย แต่เรามองอีกด้านหนึ่งไม่ออก ร้อยแปดสิบสองบวกหนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็นเก้าเป็นเก้าเป็นสอง <coughs> มีอะไรตัดได้ไหม มันน่าจะสิบสามตัดได้เพราะว่ามันลงท้ายด้วยสี่หมดเลย สิบสาม สิบสามสอง สิบสาม สิบสามสองเป็นยี่สิบหกเศษสาม สิบสามสามเป็นสามสิบเก้า สิบสามเหลือสี่ สี่เท่าไหร่ สี่ห้ายี่สิบเศษสามส่วน สี่มีไหม แล้วเขาบอกเฉลยข้อสามไหม แม่งเอ้ยใครไปคิดออกให้โจทย์อันหนึ่งมาต้องแก้อีกแบบหนึ่งออก <laughs> อย่างนี้หัวแตกนั่งทำโจทย์แบบนี้ บางทีมันเป็นวันที่เราตั้งใจจะทำห้าทุ่มนั่งทำข้อแรก ถ้าติดแบบนี้คุณเชื่อไหมว่าคุณฉีกมันทิ้งแล้วคุณนั่งดูทีวีช่างแม่งคุณเคยเป็นผมก็เป็น <laughs> อ่ะ พอดีมันมีตัวนำว่ามันน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าเลยลองดู โอเค ข้อที่น่าสนใจข้อหนึ่งข้อสิบเจ็ดเราทำหรือยังข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดนะครับ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอ สอง เท่ากับสาม เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ n ลบหนึ่ง บวกด้วยสาม เอ n ลบสอง นะฮะสำหรับ n มากกว่า สอง ซิกมา ของ เอ ไอ i เท่ากับหนึ่ง ถึงห้า ถึงห้า เอา ถ้ามันใช้เท่ากับหนึ่งถึงห้า แล้วคำตอบมันติด n หมดเลยอะฮะ คำตอบสามกำลัง n ลบสามกำลังสี่ สามกำลัง n บวก ดูมัน ฮะ อะไรซิกมาตัดได้ มันมันมันจบแล้วตัดได้แล้ว ตัดแล้วพี่ใช้สิบสามตัดทีหลังเอา แต่ตรงนี้หมายถึงตรงนี้ใช่ไหมที่เราว่าเออมันตัดได้ พี่ก็ตัดได้พี่เอาที่ตัดสิบสามตัดได้อีก เอาหกตัดได้อีกใช่ไหม สามหกสิบแปดหกสามสิบแปดมันตัดได้เหลือหกหกเหลือนี่มันตัดได้ ตัดได้หมดเลยเมื่อกี้เราไม่ได้ตัดแต่เรามาตัดสุดท้าย ได้เท่ากัน ขอบคุณครับที่พยายามช่วยเหลือ ดูข้อนี้กัน นะพี่ก็เดาว่ามันพิมพ์ผิดอีกแล้วหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าคำตอบในช้อยมันติด n ทุกตัวเลยใช่ป่ะ ถ้าน้องดูคำตอบ คำตอบมันติด n ทุกตัวเลยนะครับ ทุกช้อยเลยเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นซิกมา i ถึง n น่าจะ i ถึง n โจทย์พี่ไม่ได้ทำมาก่อนล่วงหน้านะครับเริ่มทำพร้อมกับเราเพราะไม่ค่อยชอบทำโจทย์เก่านั่นก็ด้นกันหมดใหม่ๆหมดเลยนะครับ ทำโจทย์เก่าก็เบื่อ <coughs> ซิกมา เอ ไอ เราก็ต้องถึง เอ หนึ่ง ถึง เอ สอง ถึง เอ สาม ถึง เอ สี่ ไปเรื่อยๆไปถึง เอ เอ็น คิดว่าถึง เอ เอ็น เพราะ เอ หนึ่ง มีปัญหาโจทย์บอกมาแล้ว เอ หนึ่ง คือหนึ่ง เอ สอง คือสาม เอ สอง คือสาม ทีนี้ ตัวที่เราต้องเริ่มก็คือ เอ สาม ต้องอ่านจากตรงนี้นะครับ เอ สาม เอ สาม เราต้องอ่านจากนี้ เอ สาม มันเกิดจาก หัดดูสัญลักษณ์นิดนึงนะครับพวกเราตัวนี้ตัวห้อยมันเป็นตัวห้อยของ A นะ A ลบหนึ่ง ตัวห้อยของ A N ลบสอง สอง มันก็ต้องเป็น a สองนะครับเพราะ n ลบหนึ่ง บวกด้วยสาม ก็ a หนึ่งด้วย งั้นตรงนี้จะออกเป็นตัวเลขอะไร a หนึ่ง a สองเป็นสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า โอเค หกบวกสามเป็นเก้านะครับตรงนี้เป็นเก้า a สี่ล่ะครับ a สี่ก็กลายเป็นสองเท่าของ a a สาม a สี่ก็เป็นสองเท่าของ a สาม บวกด้วย สามเท่าของ a สอง ตามระบบไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะกลายเป็น สอง a สาม a สามมันก็คือเก้า บวกด้วยสาม a สองก็คือ a สองก็คือสาม สาม สามเป็นเก้า สิบแปดเป็นยี่สิบเจ็ด นะฮะเก้า ยี่สิบเจ็ดเพราะนั้นก็คือ ยี่สิบเจ็ด ถูกไหมเรียงสองตัวรองตัวสุดท้ายดู a ห้า a ห้าก็คือสองเท่าของ a a สี่ บวกด้วยสามเท่าของ a a สาม เป็นเท่าไหร่สองเท่าของ a a สี่เราได้ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยสามเท่าของ a สามก็คือเก้า สามเท่ายี่สิบเจ็ด สองเท่ายี่สิบเจ็ดเป็นสามเท่ายี่สิบเจ็ดเป็นแปดสิบเอ็ด ทันไหมครับตรงนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเป็นสามเท่ายี่สิบเจ็ด สามเท่ายี่สิบเจ็ดคือแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด โอเค สรุปแล้วก็ไปตกที่ สามกำลังเท่าไหร่สามกำลังศูนย์ สามกำลังหนึ่ง สามกำลังสอง สามกำลังสาม สามกำลังสี่ สามกำลัง n ลบหนึ่ง สุดท้าย สามกำลังตรงนี้เนี่ยกลัวห่วงแต่น้องไม่กล้าแกะค่าตรงนี้กัน ไม่กล้าแกะค่าตรงนี้กัน ค่อยๆแกะไปเพราะนั้นตรงนี้มันจะเป็นเท่าไหร่อนุกรมเลขานะ ผลบวกเลขาว่าไงครับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่ง หารด้วย r ลบหนึ่ง วัน เอส เอ็น พจน์แรกเท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง R ก็คือสาม กำลัง n นะครับ n พจน์นะครับกำลัง n ลบหนึ่ง หารด้วย r ลบหนึ่ง r ก็คือสามลบหนึ่ง มันก็ได้เป็นสามกำลัง n ลบหนึ่งส่วน ส่วนสอง ส่วนสอง มีข้อไหนไปทำมาแล้วติดไหมครับมีไหม ที่พี่ข้ามมาคิดว่ามันก็พอพวกเราพองัดเองได้ก็เลยข้ามมาบ้าง ข้อสุดท้ายใช่ไหมเราทำทำยัง ข้อสุดท้ายของชีตเลยทำยัง เดี๋ยวพี่เปลี่ยนไปทำของโจทย์ แบบฝึกหัดของเตรียมอุดม ข้อท้ายทำยังยังเนาะ อย่าขี้เกียจหลังสงกรานต์นะอย่าขี้เกียจเล็กนิดเดียวเปิดเทอมก็สอบแล้ว ข้อ สิบ ยี่สิบสี่แล้วกัน ลำดับเลขา เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่ง มี r เป็นสามส่วนสี่ เอ เอ็น เท่ากับ สอง สี่ สาม ส่วนด้วย หกสิบสี่ ผลบวก และผลบวก ของพจน์แรกถึงพจน์สุดท้าย เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่ง หารด้วย r ลบหนึ่ง เท่ากับ สาม สาม หก เจ็ด ส่วนด้วย หกสิบสี่ จงหาผลคูณของจำนวนทั้งหมด จงหาผลคูณของจำนวนพจน์ ทั้งหมด กับพจน์แรกของลำดับนี้ จงหาผลคูณ จงหาผลคูณ ของจำนวนพจน์ ของจำนวนพจน์ ทั้งหมด ของจำนวนพจน์ทั้งหมด <coughs> กับ พจน์แรก ของลำดับ จงหาผลคูณของจำนวนพจน์ก็คือพูดง่ายว่า จงหา n คูณกับ เอ หนึ่ง นั่นเองใช่ป่ะ ของจำนวนพจน์ทั้งหมด ผลคูณของจำนวนพจน์จำนวนพจน์ทั้งหมดคือ n กับพจน์แรกของลำดับพจน์แรกคือ เอ หนึ่ง n ของ เอ หนึ่ง นั่นเอง เอ เอ็น ก็คือ เอ หนึ่ง